สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนบ Royal Enfield นะครับผมเป็นอ่าเป็นเซลล์นะครับ เซลล์นบนะครับ ก็วันนี้จะมาพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับราคารถแล้วก็ความแตกต่างเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่แต่ละรุ่นมันมี Interceptor จะมีทั้งหมดด้วยกัน สาม รุ่น เป็นตัวเริ่มต้น รุ่นกลาง รุ่นท็อป ถ้าพูดเข้าใจง่ายๆนะครับ รุ่นเริ่มต้นกลางท็อปก็จะมี สาม รุ่นประมาณนี้ แล้วก็ ราคาก็จะแตกต่างกัน ราคาเริ่มต้นที่ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับ จะเน้นสีถังเป็นสีโทน สีล้วนตลอดทั้งถัง แล้วก็มีโลโก้ข้างถัง ก็จะเห็นได้ว่าคันที่จอดอยู่ข้างๆผมตอนนี้ เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ เป็น ถัง ทั้งใบตรงนี้เป็นสีล้วนสีเดียวเลยนะครับ แล้วก็มี ความเป็น glitter หรือว่ากากเพชร เงาเงาอยู่ข้างในในถัง มีโลโก้ มีแผ่นป้ายที่เป็นโลโก้ติดอยู่ข้างถังแบบนี้ นะครับผม รุ่นเริ่มต้นจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นสีแดง Canyon Red อันนี้ Canyon Red นะครับ แล้วก็มี สีส้มเป็น Orange Crush นะครับ แล้วก็สี ที่มาใหม่สีหนึ่งก็จะเป็นสี Ventura Blue หรือว่าสีฟ้าน้ำทะเลนั่นเอง ทั้งหมด ทั้งสามสีที่พูดมานี่คือ ทั้งหมดทั้งคันเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยยกเว้นแค่สีถัง ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทนั่นเองครับ แล้วก็รุ่นที่สองเป็นรุ่นกลางนะครับ รุ่นกลาง ก็จะเน้นสี two-tone เป็นหลักนะครับ ก็จะเป็น Baker Express หรือว่าขาวแดงยอดนิยมที่เราเห็นแบบค่อนข้างเยอะ นะครับ เป็นขาวแดงยอดนิยม มีสีดำ ตัดกับแดง และตัดขอบด้วยสีทอง เป็น สีใหม่นะครับผม สีดำแดง แล้วก็ สีสุดท้ายของรุ่นนี้จะเป็นสีมาใหม่เหมือนกัน เป็นสีดำกับสีเทา ในแบบเป็นสีด้าน และเป็นเป็นคันสีนี้เนี่ยเป็นสีเดียวของ Interceptor ที่เป็นถังสีด้านด้วยนะครับผม ก็ถ้าจะสังเกตก็คือ ข้อแตกต่างของรุ่นเริ่มต้นกับตัวท็อปอ่าเริ่มต้นกับตัวตัวกลาง นะครับ ก็จะเป็นอย่างแรกคือสีถังจะเป็น two-tone ตัวตัวกลางจะเป็นสี two-tone นะครับ อย่างที่สองคือโลโก้ข้างถัง จะไม่มีแบบนี้จะตัดตัวนี้ออกไปแล้วก็มีคำว่า Royal Enfield อยู่ติดอยู่ข้างถังแบบ เป็นเป็นแบบตัวอักษรเลยนะครับ ข้อแตกต่างจะมีสองแบบนะครับ นอกนั้นก็จะเหมือนกันนะครับ แต่ราคา จะเป็นราคา สองแสนสี่หมื่นหนึ่งร้อย บาทนะครับ รุ่นกลาง มีทั้งหมด สาม สี ขาวแดง ดำแดง แล้วก็ดำเทาเป็นเป็นสีด้านนะครับ ส่วนรุ่นสุดท้ายเป็นรุ่นท็อปหรือว่ารุ่น Special นะครับ เป็นถังสีโครเมียม เหมือนกับตัวนี้เลย แต่เป็นถังสีโครเมียม โลโก้เป็นแผ่นป้าย Royal Enfield แบบนี้ แต่ตรงกลางถัง ผ้าตัดผ่านตรงกลางนะครับ จะเป็นสีแดง สีแดงสดนะครับ มา มาพาดกลางแล้วก็ตัดขอบด้วยสีทอง อีกทีหนึ่งนั่นเองครับ อันนี้เป็นตัวท็อปหรือว่าตัวตัว Special นะครับ ก็ ราคา สองแสนสี่หมื่นสามพันสี่ร้อย บาทนะครับ เป็นรุ่น Special ทั้ง สาม รุ่นของ Interceptor ก็จะมีประมาณนี้ครับ ต่างกันแค่ สีถังและโลโก้ข้างถัง และราคารถที่ต่างกันครับ ไล่ตั้งแต่ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับ สองแสนสี่หมื่นหนึ่งร้อย บาท แล้วก็ ตัวท็อปนะครับก็คือ สองแสนสี่หมื่นสามพันสี่ร้อย บาทนั่นเอง ชอบแบบไหน ชอบสีไหน ลองชั่งใจแล้วก็เลือกอีกทีหนึ่งได้นะครับ พิเศษสุดๆนะครับในช่วงของโปรโมชั่น เดือนสิงหาคมนี้นะครับ กับอย่างแรก โปรโมชั่นแรกนะครับของ Interceptor หรือไม่ว่าจะเป็น จี ที ก็สามารถใช้โปรโมชั่นนี้ได้นะครับ ก็คือจะเป็นโปรโมชั่นช่วยดาวน์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ ช่วยดาวน์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ดอกเบี้ยต่ำสุดที่ สี่จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือเลือกอย่างที่สองนะครับ เป็นดอกเบี้ยต่ำสุดที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ใคร อยากได้เงินมาช่วย ในตอนออกรถ ก็เลือกช้อยแรก มีช่วยดาวน์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท แล้วก็ ดอกเบี้ยต่ำสุดที่ สี่จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือใครอยาก อยากได้ดอกเบี้ยที่ต่ำกว่านี้ ก็เลือกช้อยที่สอง คือดอกเบี้ย สอง จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ สามารถ เลือกแบบแรกหรือแบบสองได้ ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับสำหรับโปรโมชั่นพิเศษประจำเดือนนี้นั่นเองครับสำหรับใครที่ สนใจนะครับ ก็อยากให้ทักมาคุยกันนะครับ ไม่ซื้อยังไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับ ขอแค่ทักเข้ามาคุยกัน เพื่อให้หายข้องใจ นะครับ เพื่อให้รู้ข้อมูล ที่ถูกต้องนะครับ ทักมาคุยกันก่อนได้จริงๆครับ แล้วก็สำหรับวันนี้รายละเอียดของโปรโมชั่นรายละเอียดของตัวรถ Interceptor ก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็ถ้าหากว่าผมเซลนบนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับผม ก็สำหรับวันนี้เซลนบก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ